คนแฟมิลี่เขาปลา
เออใช่ใช่ ก็อยู่เดือนนี่อาทิตย์นี้สุดท้ายนี่เดี๋ยวเดือนหน้าก็ ลอยกระทงแล้ว แล้วไปลอยกระทงที่ไหน ไปลอยกระทงไหนดี
เอาเจ้าไว้
คิดว่า นะ ไม่เราคิดว่าเราจะไปลอยกระทงที่ไหนดี อาทิตย์นี้สุดท้ายแล้วนะเดือนหน้าแล้วลอยกระทงแล้วที่27
พรุ่งนี้27 27 แล้วนะ
ไม่เดือนหน้าเดือนหน้าดิ อันนี้เนี่ยเดือนเนี้ยอาทิตย์สุดท้ายแล้วไง อาทิตย์สุดท้ายแล้ว
วันนี้วันที่อะไร
วันเนี้ยวันนี้วันที่
21
21เออแล้วเดี๋ยวเดือนหน้า27มาลอยกระทงแล้ว
ก็ตรงนี้ที่เขาไปลอยที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมอ่ะที่เดิมไหมเออ
วันนั้นไม่ได้ไปเขาจะซื้อของให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเหรอ ไม่แล้วเพื่อนมี
ทุกครั้งเขาลอยตรงไหน
ไปลอยตรงคลองไงต้องพาไปลอยตรงคลองกันไง
ห้องไหนที่ตรงนี้หมอลำนะ
เออนั่นแหละที่เราไปวันนั้นกันไง
คลองข้างนี้นะ
เออเออลอยคลอง มีคู่ยัง มีคู่ยังมีคู่ยัง
ยัง ไม่มี
ยัง
นี่เดี๋ยวชวนเติมไปด้วย
เธอประเด็นมาใกล้เลยดิเดี๋ยวเสียงไม่ยิน มาใกล้เดี๋ยวมึงนี่ เนี่ย เสียงไม่ยิน ไม่แล้วเรามีคู่ยังอะลอยธง มีคู่ยัง
มีแล้ว
อีกแล้ว ใครอ่ะ
ใครนัดก็ได้
เฮ้ยแต่ฉันลึกแต่ที่นี่รู้ว่าเธอมีคู่เยอะแน่เลยใช่ป่ะ
คู่กับคลองอ่ะ
เออคู่ลอยกระทงไงลอยกระทงก็ห้ามลอยคนเดียว
ไม่รู้ที่ดอยนะดิ
เอ้ยเดี๋ยวจะพาไปลอยเจ้าอะต้องมีเพื่อนต้องมีเนื้อคู่ไปลอยเดี๋ยวฉันมีแล้วไง
ไปหรือเปล่า
เออไปกับป๋าไงแต่เธออะเอาใครแต่เขาให้คนเดียวนะ
ไม่ได้ใส่คนดำๆไป เดี๋ยวอ่ะ
เออลอยกระทงอ่ะเดี๋ยวจะทำกระทงให้เธอ เดี๋ยววันลอยกระทงเราทำกระทงกันแต่เธออะ
นัดกันแล้วเดี๋ยว
มาจากเธอต้องหาคนไปลอย
ลอยกระทง
เออ กะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายดิผู้หญิงไม่ได้
ดีไง
เออเอาใครวีเหรอเออโอเควีอ่ะวีโอเคเปล่าวี
ดี
ครับผม
เดี๋ยวลอยกระทงนี้เห็นเขาจะเอาเธอไปลอยกับเขา
ได้ครับผมพี่ยาย่า
เธอห้ามไปหาคู่อื่นนะ
ครับผม
ถือว่าสมจิตเขานี่เธอแล้วนะ เออมัดจำไว้แล้ว
เดือนหน้า
เดือนหน้าวันที่27
หมอที่27เลยครับผม
เออ 27
27
เอาเราลองสมมุติดิถ้ามีกระทงเนี่ย
ครับผมพี่ยาย่า
พูดมีกระทงอยู่ตรงหน้าเนี่ยเจ้าจะอธิษฐานว่าอะไร เดี๋ยวฉันอธิษฐานของฉันก่อนนะดูตัวอย่างนะฉันจะถือกระทงไว้อย่างนี้ใช่ป่ะฉันจะอธิษฐานว่า ชาติหน้า ขอให้ ฉันเนี่ยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยในร่างกายฉันให้ฉันได้ร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวฉันขอแค่เนี้ย
ของหมู
เออแล้วเธอจะขออะไร
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้
ความคิดเธอ
ไม่รู้ป้าแบบไหนนะ
เออ
ให้ มีอะไรนะ มีเงินมีทองอย่างเงี้ย
เออ อย่างเงี้ยเหรอ
ให้ยัง ให้ อายุมันขอให้ยังสิ่งอะไรอย่ามาเข้าในร่างกาย
อ๋อเหรอเออฉันอธิษฐานแบบนี้แหละฉันขอร่ำรวยฉันไม่ขออะไรมากแล้วขอวันนี้หนึ่งครั้งเดียวความคิดฉันนะ
ให้ ไม่ขอว่า
เออไม่คิดเถอะ
ไม่ต้องเอา ไม่ต้องอะไรแต่ว่าที่ลอยกระทงวันเนี้ยอย่าให้อะไรมาอยู่ในตัวเราได้
เออ เออเออ เออ โอ้โหเพื่อนมาจับมือดิ มาจับมือหน่อยดิโอ้โหสุดยอดว่ะคิดถึงได้ดีอ่ะเฮ้ยดีเออเยี่ยม
นี่แหละพูดอย่างนี้ไม่งั้น บอกที่
เรา อยากเป็นคนปกติเหมือนคนอื่นใช่ป่ะอยากดีใช่ป่ะเออเนี่ยเพื่อนดีว่ะ
ใช่ ใช่หมายว่า หมายว่าเออ
เข้าใจคิดว่ะ
ใช่
เออ
เวลาไปลอยเนี่ยก็เลยยัง
เออ ไม่ขอไม่ขอแบบนี้
อย่าขออย่าให้มีอะไรมาเข้าในตัวเรา
เออเห็นไหมเธอเยี่ยม
ในสิ่งที่ว่าในร่างกายเราอย่าให้มีอะไรที่จะเข้ามาในร่างกายเราได้
เป็นจิตใจเราใช่ไหมเหรอ
พี่จะชอบอธิษฐานแบบนี้
อ๋อถ้าแบบนี้เออดีว่ะเพื่อนโอ้โหวันนี้พูด
ใช่ เหมือนที่ว่าให้พ่อขาวเราฟื้นเดี๋ยวกับเจ้าจี
เหรอเออ
มันยังไม่ จนกว่าที่ว่าเราจะสิ้นลมหายใจได้เมื่อไหร่ค่อยเข้ามาอยู่ในร่างกายของเรา
อ๋อให้เราสิ้นลมหายใจก่อน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไอ้สิ่งที่ไม่ดีค่อยๆว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ที่เรายังมีลมหายใจอยู่ใช่ป่ะความคิดเธอใช่ป่ะอ๋อเออว่าเข้าใจอ่ะเออเข้าใจพูดอ่ะ
เนี่ย การลอยกระทงครั้งเนี้ยขอให้ยังอย่าอะไรได้มาใน
อืม
อยู่ในตัวเราของเราได้
เหรอโอ
โดยเฉพาะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า
้เยี่ยมอ่ะ
มันดีไม่ดีก็ช่างอย่าเอา ให้มันมีอย่างมาอยู่ใน ตัวเราอะ
อืมอืม
ในร่างกายของเราอะ
อืม เออดีอ่ะเออความคิดเธอใช้ได้เลย
แบบนี้แหละถ้าอธิษฐานก็จะพบต้องแบบนี้
อืม แต่เธอทำกระทงเป็นป่ะ ทำเป็นไหมสมจิตกระทงอ่ะ
เป็นเพียงแค่ว่าเราไม่ต้องไปทำถ้าอยากนี่
เดี๋ยวไปใกล้ก่อนเดี๋ยววันที่เราต้องทำ26เพราะว่าลอยกระทง27ไง
<laughs> ไม่ใช่ว่า
26เราค่อยทำ
ถ้าเราก็ทำแบบซื้อตามร้านนี่ก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำเองเราก็ต้องไม่ต้องไปใส่เยอะ
เออเดี๋ยวฉันเตรียมมาเลยเดี๋ยวฉันซื้อมาแล้วเรามานั่งทำกัน
ถ้าทำแบบนี้เราซื้อตามที่ว่าคนที่เขาทำมาแล้วคืออย่างมันจะเป็นอัครมงคล
อืม ไม่ฉันอยากทำด้วยฝีมือตัวเองไง
หมายถึงว่า ถ้าสมมติว่าเราชอบสิ่งที่ว่าเรา แบบ คนที่ว่าเราซื้อตามกระทงเนี้ย
อืมอืมอืม
เราก็อธิษฐานว่าอยากได้นั่นนี่เราก็ได้
เออใช่ไหมเออขึ้นอยู่กับเราอธิษฐานใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
เออ
มันก็จะไม่หายไป
เออเออ
มันก็ได้ไม่ได้
อืม
ถ้าสมมติว่า เราอยากได้อะไรเราไม่ต้องไปเอา มาไว้
อืมอืมอืม
เราต้องยังไป
ถ้าเกิดไม่อยากกลับมาถ้าเกิดไม่อยากกลับมาอยาก
ว่า
อยู่บ้านไอ้อยู่ที่นี่ไหม
ว่า
เขาน้องสาวที่ว่าวันนั้น
อยู่ อยู่กับผู้ใหญ่ปลาที่นี่ไหมความคิดอ่ะ
ไม่คู่เอากลับเลย
อยู่กับพยาบาลที่ไหน
เหรออืมรักที่นี่ไหม
ไม่มีใครเอาไปหรอก
รัก
ถามจริง
ถ้าพี่ใหญ่ได้คู่ป่ะ
รักไหม รักนะเออเหมือนกันนะเนอะเราก็อยู่กันฉันก็อยากให้เธออะหายดีแล้วเดี๋ยวญาติมารับอะไรมารับเงี้ยเอ้ยหลานชื่ออะไรนะเก๋
ใส่
หลาน
เอ๋หรือเก๋หลานเธออะ
แต่มันจะรอ
หลานสาว
ที่เออเออที่โทรมาหาฉันเนี่ยชื่ออะไรนะ
ไอ้อู
ไอ้อูเหรอชื่ออูเหรอ
ไอ้อู
เหรออ๋อชื่ออูอืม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 
นั่นแหละคนชื่ออู น้องก็ชื่อ
กูก็รอก่อน
พี่ชายหลานชื่ออุ
อืม หลานชื่ออุ
ไอ้อุไอ้อุ
เออที่มาส่งเงินมาให้นะ
ใช่
เออ
วันนี้วันที่ถ้าสมมติเดือนนี้วันที่21 เดือนหน้าวันที่14เนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม
15 16เนี่ยเขาอาจว่าจะเข้ามาเยี่ยมอยู่วันเมื่อวานเมื่อก่อนเขามาเยี่ยมแล้ว
อืมอืม อ๋อโทรมาบอกเหรอมาเยี่ยมเหรอเออนั้นญาติมา
ใช่ก็เหมือน ที่ป้าบอกเดี๋ยวน้องก็มา
แนะนำให้รู้จักมั่งดิเพราะฉันคุยแต่โทรศัพท์ไง
น้องสาย ไอ้อุ
เอออยากเห็นหน้าไง
เดี๋ยวเจอในหน้า
เอออยากเจอไงแหมมันก็มันมีอะไรก็โทรมาหา
ไอ้อุมาอยู่ถามมาอยู่
อยากเห็นหน้าเขาไง
ไอ้ไม่ก็อยากเห็นหน้า
เออเวลาญาติเออญาติสมจิตมาบางทีก็ต้องมาบอกว่าเออไปย่า
คนที่มาวันนั้น ไม่เคยเจอ มาวันนั้นลุงก็มา
ญาติหนูมาแล้วเออมาบอกฉันมั่งสิฉันก็อยากคุยกับเขามั่งไง
ถามมาอยู่ว่า มีอะไรโอ๊ยป้าเขาไปกินแล้วเขาไปกินรถกับนี่ขี่ไปกินข้างนอกเลยอ่ะกับลุงกับนางกับแฟนเจออยู่ใกล้นะ
อืมอืม อืม อืมอืม น่าสิ เท่าไหร่แล้วเนี่ย
6 นาที
อ๋อยัง
นาที
มัน8ใช่ป่ะ
เออไม่เกินแปด เออ เออที่ว่าถามกันนะว่าไม่เห็นหน้าคนนั้นคนนี้คือหายกันไปแล้วกลับบ้านแล้วนะคะกลับบ้านกันไปแล้วถ้าไม่เห็นหน้าคนไหนก็ แปลว่าเขาคือว่าหายดีแล้วค่ะนะ หายดีแล้วกลับบ้านแล้วนะคะ คนไหนยังไม่หายก็ยังอยู่ต่อกันไปอะไรกันไปอย่างเงี้ย ก็เนี่ยเดี๋ยวจะทำกระทง เดี๋ยวเรามาทำด้วยกัน ใช้ความคิดว่าเราจะทำแบบไหนไงนะฉันจะทำแบบของฉันแต่ฉันจะเตรียมของไว้ให้ดีป่ะฉันเตรียมของไว้ให้เธอแล้วเธอก็ ทำกระทงพวกเราจะไปลอยกันไง
เดือนหน้านะ
เออเดือนหน้าเดี๋ยวที่26ก่อนเดี๋ยวฉันซื้อมา ฉันจะไปซื้อไอ
ไม่เอาแต่ใบตอง
เออไม่ใช่ใบตองเดี๋ยวเราไปตัดมาใบตองสวนอาจารย์หมอมี
ฟังก่อนว่าจะเอาอะไรด้วย
เออเออมีอะไรบ้างมีอะไรใบตอง
ใบตอง แล้วก็
ตะปู
ตะปูเล็กอะ
เออตะปูเล็กไง
ไม่ต้องใช้ไม้ดิ
ไม่มีไม้
โอ้ยอย่างที่ร้านนี้
มันไม่มีไม้มานั่งทำ
ใบตองแล้วก็
ไม่รู้ฉันชอบใช้ตะปู
เหมือนไม้กวาดไม่ได้มันต้องใช้